ไม่ได้เลยนี่ อุ้ย อุ้ย อยู่นี่ อู้ อยู่แน่นอน
พ่อจะได้ปลา
อุ้ย อุ้ย ปลาอะไร
เฮ้ย ตัวใหญ่ไหม
ไม่ใช่มันออกแล้วบ่ทีเนี้ย
เฮ้ย พ่อมันตัวเท่าสระเลยเหรอ
เออ
พ่อระวัง ระวังตก ระวัง
โอ้ มันหลุดมา อุ้ย อุ้ย อย่าเพิ่ง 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 อย่าเพิ่ง
พ่อลงน้ำแล้ว โอ้ กิ่งไม้หัก
เนี่ย
ฮะ
จะได้ไหมเนี่ย
จะได้ไหมเนี่ย
มันเปิด
ขากางเกงพ่อเปียก
ไหนล่ะ ตัวปลาอยู่ไหน
เห็นแล้ว
ไม่ใช่มันจะหลุดออกแล้วบอก
มันออกทุกตัวแล้ว
เจอแล้ว เจอแล้ว
แล้ว มันอยู่ไหนอะ
อุ้ย อุ้ย
แผลพ่อค่ะ ยาย พ่อได้ปลาตัวใหญ่เลย พ่อเอาขึ้นไม่ได้เลย
เอ้ย ปลากระโห้ใหญ่ พ่อขึ้นไม่ได้ละ
พ่อ
ไปยังไงทีนี้
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ปลาก็จะหลุดแล้วเนี่ย
ปลาจะหลุดลงน้ำแล้ว
อึ๊บ เอ้ย
พ่อปล่อยปลาทิ้ง
เอา เอา
เหนื่อยไหม
เหนื่อยเลย
เฮ้ยว้า
เอาแหไว้นี่ก่อน
ระวังปลามันตีหน้านะ
โอ้ ตาเอามาค้ำไว้ทำไมเนี่ย
โอ้ยพ่อใหญ่นี่เนาะ
โอ้
ต้นไม้ล้มหรือเปล่า พ่อระวัง ระวังตีหน้า
ไปโอ้ย
แหขาดหมดเลยพ่อ
ไปยังละป่วย
โอ้โห
เอ้ย
พ่อแหขาดหมดเลยเหรอ
โอ้โห
ปิดประตูได้เย็นย่างพาฝนมา
พ่อ พี่เฟิร์สปลาตัวใหญ่
นี่ของแท้เลย
เสียงหยังเติ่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 งอยู่
โอ้ กลัว
ดูปากมัน
กลัวมันดิกพ่อเหนื่อยไหม